เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้เราก็มาเอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแบบตะลุยท่องโลกกว้างกันเสียหน่อยนะครับคัดกันมาให้แบบเน้นๆเกมดีมีคุณภาพที่คุณต้องหามาเล่นกับ 20 อันดับเกมแนว Open World ที่ดีที่สุดภาพสวยกราฟิกอลังการจัดเต็มทั้งหมด 20 อันดับนั้นจะมีเกมอะไรครับที่เข้ามาติดกันบ้างก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 20 กับ Kingdom Come Deliverance 2 อีกหนึ่งเกมภาคต่อที่มาแรง แม้ว่าคุณจะไม่เคยเล่นภาคแรกมาก่อนก็เอาอยู่ เกมนี้จะพาเราย้อนไปสู่ยุคกลางบนดินแดนโบฮีเมีย ที่มีแต่ดาบโล่และไฟของสงคราม เหล่านั้นจะได้สวมบทเป็นเฮนรี่ ลูกช่างตีเหล็กที่ต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางสงครามกลางเมืองแห่งยุคนี้ จุดเด่นที่ผมชอบเลยครับ คือทุกคำพูดทุกการกระทำของเรา มีผลต่อโลกภายในเกมทั้งสิ้น ระบบการต่อสู้ไม่ใช่แอคชั่นแบบเร็วๆรัวๆนะ แต่จะเป็นการจับจังหวะเน้นความมันแต่ว่าสมจริง ยิ่งเล่นยิ่งอินครับถ้าใครที่ชอบแนวนี้ถือว่าเพลินมากๆ แผนที่นั้นถูกขยายให้กว้างใหญ่กว่าเดิมมากขึ้นถึง 2 เท่า พร้อมบรรยากาศสไตล์ยุคกลางที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ใครชื่นชอบเกม RPG ที่ลึกสมจริงไม่เร่งและก็ไม่อวย แต่ว่าเกมนี้จะค่อยๆ ดูดคุณเข้าไปในโลกของมัน นี่คืออีกหนึ่งเกมทางเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามในปีนี้กันละครับ อันดับที่ 19 The Elder Scrolls 4 Oblivion Remaster นี่ถือได้ว่าเป็นเกมระดับตำนานครับ ที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่กับ Oblivion Remaster ครับ นี่คือเกม RPG Open World ขนาดแท้ ที่ให้คุณหลุดเข้าไปยังโลกแฟนตาซีแบบเต็มขั้น ไม่ว่าจะเป็นนักดาบ นักเวท หัวขโมย ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับคุณแล้วตะลุยโลกกว้างกันแบบสุดลูกหูลูกตาครับ ซึ่งในเวอร์ชัน Remaster นี้ปรับภาพมาใหม่ เพิ่มการสะท้อนของแสงและก็เงา รวมไปถึง texture ระดับ 4K แม้ว่าระบบการต่อสู้ยังดูเก่าไปอยู่บ้างครับ เมื่อเทียบกับเกม RPG ยุคใหม่ แต่ว่าจิตวิญญาณของ Oblivion นั้นยังชัดเจนกันอย่างแน่นอน เหมาะมากๆนะสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้ แต่รู้สึกว่ากราฟิกภาคก่อนเนี่ยมันธรรมดาเกินไป หรือใครก็ตามครับที่คิดถึงของเดิมนะ ถ้าคุณกำลังตามหาเกม RPG ขนาดแท้ที่เล่นได้แบบยาวๆคุ้มค่าแล้วก็เกมนี้ควรค่าแก่การเล่นครับ อันดับที่ 18 Far Cry Series พามาดูกับซีรีส์เกมแนว FPS ตัวดังกันบ้างครับ อย่าง Far Cry นะ จุดเด่นของซีรีส์เกม Far Cry ครับ คือโลกเปิดกว้างแบบ Open World ให้เราได้เข้าไปยิงแหลกแจกกระสุน ระเบิดภูเขาเผากระท่อม แล้วก็ฉากหลังของแต่ละภาคนี่ไม่เหมือนกันเลย ไล่ตั้งแต่ป่าดิบชื้นภูเขาหิมาลัย ชนบทในแถบอเมริกัน ไปจนถึงประเทศเผด็จการก็มีมาแล้วครับ เลือกได้เลยนะว่าคุณจะชื่นชอบภาคไหน จะเน้นลอบเร้น หรือจะเป็นแบบบุกยิงกระจายก็ทำได้เหมือนกันครับแถมยังมีของเล่นแล้วก็ลูกเล่นกันเพียบนะ ทั้งปืนแปลกๆ รถ สัตว์เลี้ยงคู่หูปันปันนาฮาก็มีเช่นเดียวกันครับ เกมนี้ถือได้ว่าโหดดิบเถื่อนเอาเรื่อง แม้รูปแบบเกมจะไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะในแต่ละภาค แต่ความมันอิสระและฉากหลังที่น่าสนใจ ก็ทำให้ซีรีส์เกมอย่าง Far Cry นั้นถูกพูดถึงเสมอมานะครับ อันดับที่ 17 Horizon Zero Dawn เกมแอคชั่น RPG Open World ที่จะพาเราเข้าไปสู่ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยซากอารยธรรมเก่า และก็สัตว์จักรกลที่ครองโลก คุณจะได้รับบทเป็นเอรอย สาวนักล่า ที่ต้องออกเดินทางค้นหาความลับของโลกว่าเกิดอะไรขึ้นกับมนุษยชาติ จุดเด่นของเกมนั้นคือระบบของการต่อสู้สุดมัน และแน่นอนว่าเราต้องวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูแต่ละตัวกันอีกด้วย เพราะว่าศัตรูภายในเกมนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มันคือไดโนเสาร์เหล็กยักษ์ที่โหดใช้ได้เลย แผนที่ใส่มากว้างใหญ่ครับ วิวสวยบรรยากาศดี ออกแบบมาได้น่าสนใจ ทั้งสายลุย สายลอบเร้น หรือจะเป็นสายเสพเนื้อเรื่องก็สนุกกันทั้งหมด กราฟิกก็ตามที่เห็นนี้กันเลยละครับ ใครชื่นชอบเกมแอคชั่นผจญภัยตะลุยโลกกว้าง ที่ซึมซับบรรยากาศแบบเต็มขั้นเกมนี้ผมว่าไม่ควรพลาดละครับ อันดับที่ 16 Forza Horizon 5 ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบเกมแข่งรถ แต่ไม่อยากเข้าไปแข่งในสนามแข่งแบบเดิมๆ Forza Horizon 5 จะพาคุณไปซิ่งในแถบเม็กซิโกครับ นี่คือเกมแข่งรถ Open World ที่จะถูกออกแบบกราฟิกมาได้สวยงามขั้นเทพเอามากๆ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายปีแล้วก็ตามนะ แผนที่ใส่กันมาแบบจุกๆ ใครชอบขับรถชมวิวท่องเที่ยวเกมนี้คืออินได้เป็นร้อยชั่วโมงนะครับ มีรถแบรนด์ยี่ห้อดังมากมายครับ ตั้งแต่รถคลาสสิกจนถึงรถซุปเปอร์คาร์แต่งกันได้ปรับกันได้ หรือจะปล่อยแบบเดิมๆก็ขับสนุกกันละครับ ใครอยากแข่งจริงจังนะภายในเกมนี้ยังมีโหมดสำหรับสายแข่ง แต่ละคนที่อยากได้ขับแบบชิลๆก็เพลินกันได้ไม่แพ้กันละครับ หาเกมแข่งรถท่องโลกกว้างตะลุยกันได้แบบยาวๆ Forza Horizon 5 ต้องมาติดอันดับกันละครับ อันดับที่ 15 Middle Earth Shadow of Mordor พามาดูกับเกมแฟนตาซีเต็มขั้นกันบ้างครับกับ Shadow of Mordor เกมที่จะพาเราเข้าไปกลางดินแดนมอร์ดอร์จากจักรวาลของ The Lord of the Ring นั่นเอง คุณจะได้รับบทเป็นทาเลียนนะครับนักรบที่จะกลับไปแก้แค้นกองทัพออร์คและก็เปิดเผยความลับพลังที่ตัวเองได้รับมา แม้ว่าจะเป็นเกมเก่าไปสักหน่อย แต่ระบบการต่อสู้ภายในเกมนั้นถือได้ว่าโดดเด่นมากๆสำรวจโลกแห่ง Middle Earth กันได้แบบขั้นสุดเลยครับอัปเกรดตัวละครปลดล็อก skill ใหม่ และก็ไล่ล่าออร์คได้ตามใจ อาจจะดูเหมือนธรรมดา แต่ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ The Lord of the Ring แล้วก็นี่คือเกมแอคชั่นแฟนตาซีตะลุยเดี่ยวที่ต้องหามาลองสักครั้งละครับ อันดับที่ 14 Hogwarts Legacy นี่คือเกม Open World ครับที่จะให้คุณสวมบทเป็นนักเรียนเวทมนต์ในยุคปี 1800 เราจะได้สร้างตัวละครเลือกบ้านเวทมนต์ให้เข้ากับตัวเอง เรียนคาถา ลง dungeon ขี่ไม้กวาด และก็เดินสำรวจได้ทุกซอกทุกมุมครับ โลกภายในเกมนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดเยอะมากๆ ซึ่งนอกจากฮอกวอตส์แล้วยังมีหมู่บ้านลึกลับ ป่าต้องห้าม และก็พื้นที่ต่างๆ อีกมากมายที่เกมนี้ซ่อนเอาไว้ครับศัตรูภายในเกมไม่ได้มีแค่แม่มดหรือพ่อมดเท่านั้นนะ ยังมีสัตว์เวทมนต์และก็ monster นานาชนิด ทางด้านของระบบการต่อสู้ครับเป็นการทำ combo การหลบหลีก การควบคุมพลังเวทตามสไตล์ของพ่อมดนั่นแหละ สรุปเลยครับ ถ้าคุณรักในโลกเวทมนต์เกมนี้คุณจะได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ และก็ความฟินขั้นสุดละครับ อันดับที่ 13 Marvel Spider-Man 2 การกลับมาอีกครั้งครับกับเกมภาคต่ออย่าง Spider-Man 2 ที่ในคราวนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่ว่าคุณจะได้เล่นทั้ง 2 ตัวละครหลักกันเลย ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมี skill เฉพาะตัว มีเรื่องราวของตนเอง และสามารถสลับการเล่นกันได้ตลอดเวลา ตัวเกมนั้นยังใช้ฉากหลังเป็นแมนฮัตตันออกตะลุยในโลกเปิดกว้างมากขึ้นกว่าภาคเดิม ระบบการต่อสู้นั้นใส่กันมาแบบโคตรสุดแล้วครับ เพิ่มความดุดันทรงพลัง และก็ลูกเล่นขึ้นใหม่เยอะมากๆ รวมไปถึงศัตรูใหม่อย่างเวนอมแล้วก็คราเคนเข้ามาด้วย จุดแข็งของเกมครับคือการเล่าเรื่องที่เหมือนกับว่าเรานั้นกำลังดูหนังของมาเวลยังไงอย่างนั้นเลย เป็นเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่บนโลก Open World ครับที่น่าเล่นและก็สนุกอีกหนึ่งภาคแหละครับ อันดับที่ 12 Fallout 4 นี่คือเกม RPG ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกหลังสงครามนิวเคลียร์แบบเต็มตัว คุณจะเริ่มต้นจากหลุมหลบภายใต้ดิน ก่อนจะตื่นขึ้นมาอีก 200 ปีให้หลัง โลกภายนอกเหลือแต่ซากความวุ่นวาย และคนที่พยายามอยู่รอดโดยวิธีของตัวเอง เกมนี้จะมอบอิสระให้แบบสุดๆ อยากเป็นฮีโร่ช่วยคนปล้นสะดม หรือจะสร้างอาณาจักรของตัวเองก็เลือกกันได้ทั้งหมดนะครับ มีโลกการสร้างฐานปลูกผักป้องกันเมือง พร้อมการอัปเกรดตัวละครที่ปรับได้ตามสไตล์ของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นสายบู๊สายพูดคุย หรือจะเป็นสายลอบเร้นนะครับ แม้ว่ากราฟิกจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับเกมพวกยุคหลังๆนะ แต่ว่าความลึกของเนื้อหาและระบบ sandbox เกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทำให้ Fallout 4 เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นได้นาน และยังคงน่าจดจำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ อันดับที่ 11 Days Gone เกมแนวแอคชั่นผจญภัยแบบ Open World ที่ใส่ธีมซอมบี้เข้ามาด้วย คุณจะเล่นเป็นดีคอนเซนต์จอห์นอดีตนักขี่มอเตอร์ไซค์ที่ต้องเอาตัวรอดจากโลกที่ถูกซอมบี้นั้นกลืนกิน บรรยากาศภายในเกมมาแบบรกร้างว่างเปล่าป่าเขา แล้วก็เมืองที่ไร้ชีวิต คุณจะต้องหาทั้งน้ำมัน ซ่อมมอเตอร์ไซค์เก็บกระสุน และก็ระวังซอมบี้กับมนุษย์พวกนี้กันด้วย ที่สำคัญครับซอมบี้ภายในเกมนี้ไม่ได้มาแบบทีละตัวนะ แต่ว่าเขานี่จะมาเป็นฝูงกันแบบร้อยๆตัวขึ้นไปเลยไล่ถล่มกันแบบไม่หยุดฝูงซอมบี้ภายในเกมนี้ถือได้ว่าเป็นหนึ่งจุดขายจุดเด่นที่สุดแล้วของวงการครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราเจอเลย นอกจากความแอคชั่นตัวเกมยังเล่าเรื่องแบบจริงจังครับ ทั้งดราม่าความรักความสูญเสีย และก็คำถามหนักๆทำให้ Days Gone นั้นไม่ได้มีดีแค่การยิงซอมบี้เพียงอย่างเดียว แต่มันคือเกมเอาตัวรอดในโลกที่คุณไม่สามารถไว้วางใจใครได้เลยครับ อันดับที่ 10 Yakuza Series อีกหนึ่งซีรีส์เกมครับที่จะพาคุณดิ่งลึกไปยังโลกใต้ดินของญี่ปุ่น คุณจะได้สวมบทเป็นคาซึมะคิริวหรือบางภาคเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวละครใหม่ จุดเด่นของซีรีส์เกมนี้ครับไม่ใช่แค่ฉากต่อสู้สุดมันเท่านั้น แต่มันคือเรื่องราวอันเข้มข้นที่เต็มไปด้วยดราม่าครอบครัว ความรักการหักหลัง และก็ความเสียสละ ตัวละครนั้นมีมิติกันแทบทุกตัวแล้วครับและหลายฉากทำให้คนเล่นนั้นอินไปกับมันได้เลย ระบบการต่อสู้ของภาคหลักส่วนใหญ่จะเป็นแนวบู๊ข้างถนน ใช้มือเปล่าลุยเดี่ยวมีคอมโบ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การต่อสู้กันได้ ส่วนในภาคของ Like a Dragon ครับจะเปลี่ยนเป็นแนว RPG Turn Based ที่สนุกเกินคาดเหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วเนื้อเรื่องหลักยังมีมินิเกมสารพัดให้เราได้แวะเล่นแวะป่วนแวะฮากันอีกด้วย จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าลอง รวมไปถึงความเข้มข้นของเนื้อเรื่องกับความกาวสไตล์ญี่ปุ่นที่ทำออกมาได้ลงตัวกันแล้วครับ อันดับที่ 9 Genshin Impact หลายคนอาจจะมองว่าเกมฟรีเล่นไปก็เสียเวลานะ แต่ว่าเกมนี้คือข้อยกเว้นเลยครับ เพราะว่ามันยกระดับเกม Open World แบบฟรี ให้ใกล้เคียงกับเกม Triple A ได้อย่างเหลือเชื่อครับ ระบบการต่อสู้จัดกันมาแบบลื่นไหล สลับตัวละครในทีมครับ เพื่อทำคอมโบธาตุที่มีตั้งแต่น้ำไฟ ลม สายฟ้า ทุกธาตุในเกมสามารถเกิดปฏิกิริยาร่วมกันได้ทำให้ทุกการต่อสู้นั้นต้องคิดวางแผนมากกว่าตีกันแบบรัวๆแหละครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเกนชินครับคือโลกภายในเกมนี่แหละ แผนที่ทุกอย่างถูกออกแบบมาได้กว้างใหญ่ และก็แบ่งเป็นหลายทวีป ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นจะมีเอกลักษณ์ทั้งศัตรู วัฒนธรรม เพลงประกอบ และเนื้อเรื่องเฉพาะของตนเองกันอีกด้วย กราฟิกจัดกันมาแบบอนิเมะคุณภาพดีสีสันสบายตาครับรายละเอียดจัดเต็ม จะเล่นคนเดียวก็ได้ หรือจะ co-op กับเพื่อนก็สนุกไปอีกแบบ ข้อดีของเกมนี้คือเล่นแบบ free to play แหละครับ ส่วนใครอยากจะเปย์กาชาก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ละครับ อันดับที่ 8 Assassin's Creed Series ถ้าพูดถึงเกม Action Open World ครับที่จะพาเราเดินทางข้ามยุคข้ามสมัยกันเนี่ย Assassin's Creed ครับจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกมที่สร้างชื่อที่สุดแล้วของ Ubisoft มากันตั้งแต่ยุคเรเนซองส์ปฏิวัติฝรั่งเศส อียิปต์โบราณไปถึงนักรบไวกิ้งครับทุกภาคนั้นจะเป็นการเปิดหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับให้เราสามารถไปเดินเล่นกันได้ แนวเกมจะเน้นการลอบเร้นผจญภัยและการต่อสู้ครับคุณจะรับบทเป็นนักฆ่าที่แฝงตัวอยู่ในเงามืดลอบเข้าไปยังพื้นที่ที่คนอื่นนั้นเข้าไม่ได้และลงมืออย่างเงียบงันธีมหลักของเกมคืออิสระในการเลือกเราสามารถเลือกเล่นแบบเงียบๆหรือจะบุกแหลกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือซีรีส์เกมที่เหมาะกับคนชอบโลกกว้างเนื้อเรื่องจริงจังและก็กลิ่นอายของประวัติศาสตร์นะครับแม้ว่าจะมีหลายภาคปังบ้างแป๊กบ้างนะแต่ก็ยังคงเสน่ห์ของคำว่านักฆ่าได้อย่างครบถ้วนแหละครับ อันดับที่ 7 Elden Ring เกมแอคชั่น Open World ที่จะพาคุณเข้าสู่ดินแดนลึกลับที่เต็มไปด้วยความงดงามและความตายที่อยู่เคียงข้างกัน คุณจะได้ออกสำรวจโลกกว้างแบบอิสระ ไม่มีลูกศรชี้ ไม่มีใครบอกว่าคุณจะต้องไปที่ไหนก่อน ทุกที่จะมีบอส มีความลับ และก็เรื่องราวมากมายซ่อนอยู่ เสน่ห์อีกหนึ่งอย่างของเกมคือเรื่องราวที่ไม่เล่าเป็นเส้นตรง แต่ว่าบรรยากาศเพลงประกอบ และก็ดีไซน์ของศัตรูล้วนส่งสารได้ชัดเจนกว่าคำพูดนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วกราฟิกภายในเกมนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ทั้งงานภาพการออกแบบที่อลังการงานสร้าง แสงเงา รวมถึงสภาพแวดล้อมด้วย ระบบการต่อสู้เน้นการจับจังหวะความเข้าใจความแม่นยำและก็ความกล้า เพราะว่าการวิ่งหนีภายในเกมนี้ไม่ใช่ทางรอดกันอย่างแน่นอน ถ้าคุณกำลังตามหาเกม RPG ที่โคตรสุดเล่นไม่ง่าย และมีภาษาไทยด้วย Elden Ring คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องลองหามาเล่นกันดูละครับ อันดับที่ 6 Black Desert Online เกมเก็บเวล MMORPG หนึ่งเดียวประจำคลิปนี้ครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องของกราฟิกเป็นเบอร์ต้นๆ ทั้งตัวละครฉากและก็การต่อสู้ การใช้ชีวิตโลกภายในเกมนั้นทำออกมาได้ละเอียดขั้นสุด ไม่ใช่แค่การล่ามอนฟาร์มของเท่านั้น แต่ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายให้คุณได้เพลิดเพลินกับเพื่อนกันได้ทั้งวันครับ เช่นการทำฟาร์ม การตกปลาล่าสัตว์ทำอาหารและการเทรดสินค้า บอกเลยว่าสายลุยหรือสายใช้ชีวิตเนี่ยก็อยู่กันได้ทั้งคู่แหละครับระบบการต่อสู้มาแบบแอคชั่นล้วนๆ ไม่มี auto skill จัดกันมาแบบอลังการงานสร้าง combo มือกันแบบแทบหักกันไปเลย และแต่ละอาชีพนั้นจะมีสไตล์เฉพาะตัวครับ ซึ่งภายใน Black Desert นั้นมีคลาสอาชีพให้เลือกเยอะมากๆ 20-30 คลาสกันเข้าไปแล้ว แผนที่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ จัดกันมาแบบกว้างใหญ่ วิ่งกันได้ทั้งวันทั้งคืนนะสำหรับเกมนี้ครับ เน้นเล่นออนไลน์เป็นหลักเท่านั้น ภาพสวย แอคชั่นมัน เล่นกันได้แบบยาวๆ ถ้าคุณกำลังตามหาเกมเก็บเวลแบบดูดวิญญาณ ลองดูเกมนี้ละกันครับ อันดับที่ 5 God of War อีกหนึ่งเกมแอคชั่นผจญภัยเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นที่จะให้คุณเล่นเป็นเครทอส เทพสงครามผู้เย็นชาที่ต้องพาลูกชายเดินทางฝ่าดินแดนแห่งทวยเทพ เนื้อเรื่องไม่ต้องเข้าใจลึกก็สามารถเล่นกันได้ครับ แต่ว่าบอกเลยคุณนั้นจะผูกพันกับตัวละครทั้ง2ตัวกันแบบขั้นสุด ระบบการต่อสู้ยังคงดุดันเหมือนเดิม แต่ว่าถูกออกแบบให้มีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้น ทั้งการขว้างขวานใช้ skill เสริมรวมไปถึงการเปลี่ยนอาวุธได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นทางด้านของงานภาพกราฟิกและก็งานเสียงก็ไม่หลุดจากมาตรฐานของเดิมนะครับรายละเอียดในฉากเนี่ยมาแบบแน่นๆ ใครจะเล่นภาคไหนก็จัดกันดูได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของปี 2018 หรือเวอร์ชัน Ragnarok นะ เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ไม่ได้มีแค่ความแอคชั่นเท่านั้น แต่มันคือเรื่องราวการเดินทางของ2พ่อลูกที่สุดจัดอีกหนึ่งเกมนะครับ อันดับที่ 4 Grand Theft Auto 5 ถ้าพูดถึงเกม Open World ที่เปลี่ยนภาพจำของวงการเกมไปตลอดกาลคงไม่มีใครไม่รู้จัก GTA ครับ และในภาค 5 นี้ผู้เล่นจะได้เข้าไปสู่เมืองลอสซานตอส แผนที่กว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมาย ทุกจุดภายในเกมครับจะมีชีวิตชีวา มีเหตุการณ์ และเหล่านั้นโคตรจะมีอิสระแบบที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ เน้นความบ้าบอนะ จะขโมยรถแต่งบ้านถ่ายเซลฟี่ต่างๆ ก็ทำได้ และปฏิเสธไม่ได้อีกหนึ่งอย่างคือ GTA ออนไลน์ครับที่คนนับล้านนั้นชื่นชอบ จะออกไปกินกับเพื่อนทำธุรกิจสีเทาเล่นหุ้น หรือแทบทุกอย่างนะครับที่เราไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง GTA นั้นแทบจะรับจบทั้งหมดเลย ไม่ว่าคุณจะเคยเล่น GTA มาก่อนหรือไม่ แต่ถ้าคุณกำลังตามหาเกมที่เล่นได้ยาวๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ นี่คืออีกหนึ่งเกมที่สนุกไม่แพ้ใครละครับ อันดับที่ 3 Ghost of Tsushima Director Cut เกมแอคชั่น Open World ที่จะพาคุณย้อนสู่ยุคของญี่ปุ่นโบราณครับ ผ่านสายตาของจินซามูไรหนุ่มบนเกาะสึชิมะท่ามกลางการรุกรานของมองโก เราจะต้องเลือกระหว่างเกียรติยศของนักรบ และวิธีใดก็ได้เพื่อปกป้องบ้านเกิด ตัวเกมจะเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เน้นการต่อสู้แบบดวลดาบ ลอบเร้น และคอมโบที่แม่นยำ กราฟิกภายในเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้งดงามทุกรายละเอียดครับ ผสานกับ sound ดนตรีแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมที่ชวนอินในการเล่นเข้าไปอีก ในเวอร์ชัน Director Cut ยังมีเกาะอิกิให้สำรวจพร้อมเนื้อหาใหม่ที่จะขยายบทของจินให้ลึกซึ้งไปอีกขั้น ถ้าคุณกำลังตามหาหรือชอบวิถีแห่งซามูไรได้อารมณ์การเล่นแบบแท้จริง ผมว่าเกมนี้น่าจะชอบกันแหละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกมอันดับที่ 2 ครับกับ The Witcher 3 Wild Hunt อีกหนึ่งสุดยอดเกม RPG ครับที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอดนะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็น 10 ปีแล้วก็ตาม คุณจะเล่นเป็นแกรอลนักล่าปีศาจที่ต้องออกเดินทางตามหาลูกสาวบุญธรรมท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม เวทมนต์และก็อสุรกายจากอีกมิติ เกมนี้ไม่ได้โดดเด่นแค่เนื้อเรื่อง แต่ทว่าบรรยากาศภายในเกมนั้นก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่น้อยหน้าใคร ดูสมจริง และก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง การต่อสู้ครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะบางครั้งเราต้องรู้จุดอ่อนของศัตรูด้วย ใช้สูตรผสมยา วางกับดัก การใช้เวทมนต์ให้ถูกตามสถานการณ์ ยิ่งกราฟิกหลังจากการอัปเดตใหม่ ยิ่งเพิ่มความสวยงามของเกมนี้กันเข้าไปอีก ถ้าคุณชื่นชอบเกม RPG สไตล์ตะวันตกแบบดั้งเดิมครับ ท่องเที่ยวไปในโลกกว้างผจญภัยกับเรื่องราวมากมาย เกมนี้ต้องหามาเล่นกันให้ได้แล้วครับ แอบบอกไว้ก่อนนะว่าเกมนี้ลดราคาบ่อยจริงๆ รอซื้อช่วงเซลล์ครับ ถือได้ว่าประหยัดขั้นสุดนะครับ อันดับที่ 1 Red Dead Redemption 2 อันดับที่ 1 คงจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Red Dead Redemption 2 เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ คุณจะได้เป็นอาร์เธอร์มอร์แกน พร้อมเรื่องราวของเขาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความภักดี หักหลัง และการตั้งคำถาม แต่สิ่งที่ทำให้ Red Dead 2 นั้นพิเศษครับ คือโลกในเกมที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีชีวิตจริงๆ ทั้งบรรยากาศสภาพแวดล้อมและเรื่องราวที่สนุกเข้มข้น การดวลปืนฉากโหดๆเป็นเสน่ห์อีกอย่างของคาวบอย บ้านป่าเมืองเถื่อนกันแบบของแท้แล้วครับเกมนี้ หรือใครที่อยากได้ความชิลๆครับ คุณก็สามารถนั่งตกปลา ขี่ม้าชมทุ่ง หรือลงไปเล่นไพ่กับชาวบ้านก็ทำได้เหมือนกันนะ Red Dead Redemption 2 นั้นไม่ได้ให้คุณเล่นเป็นคาวบอยเท่านั้นครับ แต่มันจะค่อยๆให้คุณได้ใช้ชีวิตในโลกที่ทั้งสวยงามและก็โหดร้าย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ควรค่าแก่การเล่นแน่นอนครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 20 อันดับเกมแนว Open World ที่ดีที่สุดที่คุณต้องหามาเล่นให้ได้กันสักครั้งนะ ใครมีประสบการณ์เล่นเกมไหนมาบ้าง ลองมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันดูนะ ว่าชอบเพราะอะไรหรือไม่ชอบเพราะอะไรนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ